A เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถามมาได้เลยนะ เพราะคลิปหน้าจะเป็น Q and A จะไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยถ้าเกิดว่าเอ่อ อี พี ที่ สามสิบเก้า ของผมที่ยังไม่ถ้ายังไม่ได้ห้าแล้วผมก็จะยังไม่ยังไม่ทำอีกซีซั่นสองโอเค โอเคนะโอเคพวกตอนนี้เออพวกเราจะได้ทำ Q and A กันแล้วนะ แล้วพอถึงร้อย sub อีกแล้วก็พวกเราก็จะทำต่อนะ แล้วพอหลังจากร้อย sub สองร้อย sub เราก็จะทำพอถึงหนึ่งพันปุ๊บเราก็จะทำเหมือนเดิม อ่าแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเออห้าร้อยแล้วก็ทำแล้วก็หนึ่งพันแล้วก็ทำ Q and A เอ่อหนึ่งพันห้าร้อยหรือหนึ่งพันห้าก็ทำ Q and A แล้วก็หนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งหมื่นก็ทำ Q and A หนึ่งหมื่นห้าหรือหนึ่งหมื่นห้าพันนั่นแหละก็ทำและหลังจากนั้นก็ปะแล้วก็พอถึงอ่าหนึ่งแสนก็ทำต่อโอเค แล้วก็เออหนึ่งพอถึงหนึ่งล้านก็ค่อยทำต่อแล้วกัน โอเคมาบอกแค่แค่นี้แล้วกัน มาถามอะไรก็ได้ก็ได้ในคลิปนี้ โอเคพวกเรากลับบ้านกัน